สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันแบบ step by step เลยนะครับ กับอัลกอริทึมที่สำคัญมาก ๆ ในการจัดการภาวะหัวใจเต้นเร็วในผู้ใหญ่ที่ยังมีชีพจรอยู่ ซึ่งมันก็เหมือนกับแผนที่นำทางสำหรับบุคลากรทางการแพทย์ ในสถานการณ์ฉุกเฉิน ที่ทุกวินาทีมีความหมายครับ เราจะไล่ดูกัน ห้า เรื่องหลักๆ นะครับ เริ่มจากทำความเข้าใจก่อนเลยว่า ภาวะนี้คืออะไรกันแน่ แล้วก็ไปดูการประเมินเบื้องต้นที่ต้องทำให้เร็วที่สุด จากนั้นจะเจอคำถามสำคัญที่ใช้แบ่งแยกวิธีการรักษาเลยนะครับ แล้วก็จะไปดูกันว่าแต่ละกรณีต้องทำยังไง และสุดท้ายคือ ถ้าทำตามขั้นตอนแรก ๆ แล้วยังไม่ได้ผล เราจะทำอะไรกันต่อ เอาละครับ มาเริ่มกันที่จุดแรกสุดเลย มาทำความเข้าใจพื้นฐานกันก่อนว่า tachyarrhythmia ที่เรากำลังพูดถึงเนี่ย มันคืออะไร ถ้าจะพูดให้เข้าใจง่ายที่สุดเลยนะครับ tachyarrhythmia ก็คือ ภาวะที่หัวใจเต้นเร็วเกินไปนั่นเองค่ะ ซึ่งความเร็วที่ผิดปกตินี่แหละครับที่อันตราย เพราะมันทำให้หัวใจทำงานหนักเกินไป แล้วก็อาจจะส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ไปที่อวัยวะอื่นๆ จนเกิดปัญหาร้ายแรงตามมาได้ แล้วที่ว่าเร็วเนี่ย ต้องเร็วแค่ไหนถึงจะเข้าเกณฑ์ ตัวเลขที่ต้องจำเลยก็คือ ร้อยห้าสิบ ครั้งต่อนาทีครับ อัลกอริทึมนี้จะเริ่มทำงานเมื่อหัวใจเต้นเร็วถึงระดับนี้หรือมากกว่า เพราะมันเป็นจุดที่ร่างกายมักจะเริ่มแสดงอาการอันตรายออกมาให้เห็นแล้ว ทีนี้พอเราเจอเคสที่เข้าข่ายแล้ว ในนาทีแรกเลย ซึ่งเป็นช่วงเวลาทองที่สำคัญสุดๆ เราต้องทำอะไรเป็นอันดับแรกบ้าง เพื่อประคองสถานการณ์ไว้ครับ ถ้าดูตามแผนผังนี้นะคะ จะเห็นเลยว่า สอง ช่องบนสุดสีเขียวๆเนี่ย คือสิ่งที่เราต้องทำทันทีเลย อย่างแรกคือประเมินคร่าวๆก่อนว่า อาการของผู้ป่วยเข้าข่ายภาวะนี้จริงๆไหม แล้วก็ตามด้วยการให้การดูแลเบื้องต้น เพื่อพยุงชีพทันทีครับ สิ่งที่ต้องทำทันทีเลยก็คือ อย่างแรกดูแลทางเดินหายใจให้โล่ง แล้วก็ช่วยหายใจถ้าจำเป็นนะครับ ต่อมาก็คือให้ออกซิเจน ถ้าค่าออกซิเจนในเลือดต่ำ ติดเครื่องมอนิเตอร์หัวใจ ความดันแล้วก็ค่าออกซิเจนอย่างต่อเนื่องเลย และที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ คือต้องรีบเปิดเส้นเลือด เพื่อให้ยาและสารน้ำได้ แล้วก็ทำคลื่นไฟฟ้าหัวใจ สิบสอง ลีดถ้ามีอุปกรณ์พร้อม เอาละครับ เรามาถึงจุดที่เรียกว่าเป็นหัวใจ หรือเป็นทางแยกที่สำคัญที่สุดของอัลกอริทึมนี้แล้วนะครับ ซึ่งคำถามเดียวจากตรงนี้แหละครับที่จะกำหนดแนวทางการรักษาทั้งหมดหลังจากนี้เลย คำถามสำคัญที่ต้องตอบให้ได้เดี๋ยวนั้นเลยก็คือ ผู้ป่วยมีอาการคงที่หรือ stable หรือเปล่า หรือว่าอาการไม่คงที่คือ unstable กันแน่ ในอัลกอริทึมเนี่ย จุดนี้เขาจะทำเป็นกล่องสีแดงไว้เลยครับ เพราะมันคือจุดตัดสินใจที่สำคัญมาก ๆ ที่จะพาเราไปสู่สองเส้นทางการรักษาที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลย แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าอาการไม่คงที่ ก็ให้มองหาสัญญาณอันตราย ห้า อย่างนี้ครับ หนึ่ง. ความดันตก สอง. ระดับความรู้สึกตัวเปลี่ยนไปเฉียบพลัน อย่างเช่น เริ่มสับสน ซึมลง สาม. มีอาการของภาวะช็อก อย่างตัวเย็น ซีด สี่. เจ็บแน่นหน้าอกเหมือนกล้ามเนื้อหัวใจกำลังขาดเลือด หรือ ห้า. มีภาวะหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน เช่น หอบเหนื่อยขึ้นมาทันที ถ้าเจอสัญญาณอันตรายพวกนี้ แม้แต่ข้อเดียวนะครับ ไม่ต้องรอเลย แผนของเรามี สาม ขั้นตอนชัดๆ เร่งด่วนเลยคือ หนึ่ง. ยืนยันว่ามีอาการไม่คงที่จริง ๆ สอง. ให้ยาระงับความรู้สึกถ้าทำได้ เพื่อลดความเจ็บปวดให้คนไข้ และ สาม. ทำการช็อคไฟฟ้าหัวใจแบบ Synchronized Cardioversion ทันทีเลยครับ โอเค นั่นคือฝั่งที่ไม่ stable นะครับ คราวนี้มาดูอีกฝั่งหนึ่งบ้าง ถ้าคนไข้ยังดูโอเค ไม่มีสัญญาณอันตราย ห้า อย่างนั้น คืออาการยังคงที่อยู่ล่ะ เราก็จะมีการตัดสินใจที่ซับซ้อนขึ้นมาอีกนิดหน่อยครับ สำหรับเคสที่ stable นะครับคำถามต่อไปที่เราต้องหาคำตอบจากผล E C G ก็คือ คลื่น Q R S กว้างหรือไม่ ซึ่งเจ้า Q R S เนี่ยมันก็คือคลื่นไฟฟ้าที่บอกว่าหัวใจห้องล่างกำลังบีบตัวนะครับ เราจะใช้เกณฑ์ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสอง วินาทีเป็นตัวตัดสินว่าจะไปทางไหนต่อ สไลด์นี้สรุปให้เห็นภาพง่ายขึ้นเยอะเลยครับ ถ้า Q R S กว้าง แนวทางหลักๆ ก็จะเป็นการให้ยาต้านหัวใจเต้นผิดจังหวะ แล้วก็ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ แต่ถ้า Q R S แคบ เราจะเริ่มจากวิธีที่ไม่ใช้ยาก่อน คือการทำ vagal maneuvers อย่างเช่นให้คนไข้ลองเบ่งลมหายใจดู เพื่อกระตุ้นเส้นประสาทให้หัวใจเต้นช้าลง ถ้าไม่ได้ผล ค่อยไป step ต่อไปคือการให้ยาอะดีโนซีนครับ อ่ะ เรามาเจาะลึกฝั่งที่ Q R S แคบแล้วก็ stable กันก่อนนะครับ ถ้าจังหวะการเต้นสม่ำเสมอ เราจะเริ่มจากการทำ vagal maneuvers ก่อนเลย ถ้าไม่ได้ผลก็จะไปต่อที่ยาอะดรีโนซีน หากยังเอาไม่อยู่อีก ก็อาจจะพิจารณาให้ยาในกลุ่ม beta blocker หรือ calcium channel blocker และแน่นอนครับ ควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญควบคู่ไปด้วยเสมอ พอมาถึงยาอะเดโนซีนนะครับ โดสแรกที่เราจะให้คือ หก มิลลิกรัม ที่สำคัญมาก ๆ เลยคือ ต้องฉีดเข้าเส้นเลือดแบบ push เร็ว ๆ เลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยการฉีดน้ำเกลือไล่ยาเข้าไปทันที เพื่อให้ยาไปถึงหัวใจได้เร็วที่สุด ถ้าโดสแรกยังเอาไม่อยู่ รอสัก หนึ่งถึงสอง นาที เราสามารถให้ซ้ำได้อีกรอบหนึ่งครับ คราวนี้เพิ่มโดสเป็น สิบสอง มิลลิกรัม ทีนี้ย้อนกลับมาดูฝั่งที่ Q R S กว้างแต่ยัง stable บ้างนะครับ ยาหลักๆ ที่เราจะพิจารณาใช้ก็คือ procainamide หรือ amiodarone ครับ ซึ่งการเลือกใช้ยาตัวไหนก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์และดุลยพินิจของแพทย์ผู้รักษาเลย และแล้วก็มาถึงส่วนสุดท้ายของอัลกอริทึมครับ คือแล้วถ้าทั้งหมดที่เราทำมา มันยังไม่ได้ผลล่ะ ไม่ว่าจะมาทางไหนก็ตาม เราจะทำยังไงกันต่อ บนแผนผังเนี่ยมันจะมีกล่องสุดท้ายทางขวามือเลยครับ ที่จะบอกเราว่าต้องคิดถึงอะไรบ้างในเคสที่ดื้อต่อการรักษา หรือที่เรียกว่า refractory case สิ่งที่เราต้องกลับมาทบทวนก็คือ อืม มันมีสาเหตุอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า อย่างเช่นการติดเชื้อ หรือเกลือแร่ผิดปกติ หรือว่าพลังงานที่ใช้ช็อคไฟฟ้าครั้งต่อไปต้องเพิ่มขึ้นไหม หรืออาจจะต้องเพิ่มยาต้านการเต้นผิดจังหวะตัวอื่นเข้ามา และที่ขาดไม่ได้เลย คือการปรึกษาผู้เชี่ยวชาญครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ขั้นตอนไหน แต่โดยเฉพาะในเคสที่ยากๆ หรือไม่ตอบสนองต่อการรักษาเนี่ย การปรึกษาผู้เชี่ยวชาญคือสิ่งที่สำคัญที่สุดจริง ๆ ครับ เพราะบางทีการมีอีกมุมมองหนึ่งเข้ามาช่วย อาจจะเจอทางออกที่ดีที่สุดก็ได้ สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ไปคิดกันต่อนะครับว่า ในสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ยอัลกอริทึมก็เหมือนแผนที่นำทางให้เรา แต่อะไรล่ะครับ คือสิ่งที่แยกระหว่างแผนที่ในกระดาษ กับสถานการณ์จริงที่เกิดขึ้นตรงหน้าเรา